โอเคสวัสดีครับอินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมอิ s ไม m ไนะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มคลิปแรกด้วยการเล่นเกมเดอฟิแนลที่คนเขาเล่นกันเพตอนแรกเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคอะแถมสเปคไม่ได้กินสูงมากด้วยก็เลยลับมากๆโอเคมาพอดีออภัยด้วยหากว่าเสียงไม่อู้ไปอู้มาเนาะเพราะว่า ไม่ได้ทำการมาแยกเนาะผมชอบตัวเล็กแล้วกันนะมีตัวใหญ่ไซส์คนตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ระดับกลางชอบตัวเล็กมากมาก le auto le โอ้ยโดนฟันตัวระเบิดไปเลยะอีปชารัทโถ่เอ้ยเราก็ไม่ค่อยฉลาดเริ่มเล่นถึงเริมเล่นโทษทีชาด้วย tama he setting the stage for win for our attackers time will tell ว่า้ระเบิดตัวเองโอ้ยโดนปั๊มปุ๊ ต้องเลือกให้ถูกผมว่าเขาจะซ้ำที่เดิมะ well เบิดไม่ทำงานกอด ใช้เล่นง่ายมากเดินเอาหน้าไปเจาะแล้วก็ยิงแตกเลยแรงมาก ชอบเกมนี้อย่างนึงแต่ถ้าฟิลแบ็คคอมปานีตายทุกอย่างได้ไปเลยจ้า ôi, ơi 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 contestant is weaving through Oh, <laughs> my people the big splash have created quite the stir with that victory congratulations to our rising stars a few moments later hello here we go the ultra rares versus the big splash the stage is set it's showtime Ôi Ah, so na, so na, không โอ้ยระเบิดเข้าตัวเองเฮ้ยม,มีตายสนุกดีร <c oughs> าเปช่วงแรกๆ,ๆเออแข็งแกงดี Oh, lol, lol, lol. Special delivery. Lol, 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 lol. Re, re, re. I'm going in there. That round belongs to our defenders. Good god. terminal is under attack and the decryption key has been inserted, folks. Can the defenders counter and initiate an escape? Oh, oh, oh. Oh. Oh, oh. โอ้ยโอ้ยไม่ตายด้วยโผห <laughs> นาจะจัดโอ้

โอ้การนี e? ้นะซื้อปืนนะใม่เอาไม่เอาไม่ไฟไม่ไฟ โอ้โหอาระเบิดขีเก็บขีขึ้นมาสิพ่อตุ๊ยอตุ๊ก่อ โอเคครับเนื่องจากเกมปัญหานิดเนาะก็อตัดจบแต่เพลงเท่านี้นะครับขอบคุณที่มาดูช่องเล็กๆของผมมากเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Hello there